Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
ถึงแล้วค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องปายมาสวัสดีอีกจักหน้อยก็นอบ่ทันได้สวัสดีเลยเปิดคลิปมาก็เลยนอเอาฮอดจังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว เมื่อยหลายโอ้คนขับรถอะนอนเปหลับเอเล่เด้อพี่น้อง กสิถ่ายบรรยากาศบ้านลูกชายเนาะ บ้านสวนเนาะธรรมชาติ มีผลไม้หลายค่ะ สารพัดปลูกค่ะปลูกทุกอย่าง เนาะ ต้นดอกกระเจียวก็มีนั่นนะพี่น้อง บักม่วงก็หลาย หลายสายพันธุ์ลูกใหญ่ลูกน้อยเนาะ
ปวดแข้ว
เอาเบิ่งไปค่ะพี่น้องค่ะมีหยังแหน่บ้านนี่ นี่ล่ะบรรยากาศต่างจังหวัดเนาะเอามาฝาก FC ทุกท่านที่มักบรรยากาศธรรมชาตินะคะพี่น้องคะ บ้าน บ่ร่ำบ่รวยแต่มีอยู่มีกิน เฮาปลูกไว้กินเฮาก็บ่ต้องซื้อเขาเนาะพี่น้องคะ ยุคนี้ยุคประหยัดเด้อพี่น้องเอา บ่พากหลายเนาะให้ชมบรรยากาศคิดเอาเองเออเองเด้อพี่น้องคะ มีหยังสงสัยหยังก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเด้อพี่น้อง ขอบคุณเด้อทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องคะเอา อันคลิปแรกนี่ก็สิ บ่เฮ็ดยาวปานใดเนาะสิมี EP 2 EP 3เพราะว่าไปถ่ายมาหลายอยู่แต่ว่าบ่เฮ็ดยาวเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามี FC บอก ลัง FC ก็บอกว่าอยากให้เฮ็ดสั้นๆ
ก็บ่มองต้นนี่ปีนี้บ่ดกเนาะ
เนาะค่ะพี่น้องก็สิบ่เฮ็ดยาว เนาะ เอาละค่ะชมกันได้เลยค่ะพี่น้องคะ
นี่ไหม ที่ว่า ปีที่แล้วแล้วมา หน่วยใหญ่ดกอีกต่างหากปีนี้บ่ดกเลย
เนี่ยต้นนี้บ่
โอ้เออแม่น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 ต้นนี้ล่ะ
ต้นนี้ยาม
นี่นี่นี่
ข้างหลัง
โอ้เบิ่งหน่วย มันพันธุ์อีหยัง
ข้างหลังก็มี
โอ้ม่วง โอ้ดบักม่วงยักษ์
แม่บ่ได้เห็นซุมอยู่ข้างหลังมันบ่
ฮะ
อยู่ข้างหลังไอ้หน่วยใหญ่ตัวนี้เด้ แม่ทายหน่วยเดียวอยู่หั่นมันมีอยู่ข้างหลังถึงหน่วยบักใหญ่
ข้างหลังไหน
ต้นเดียวกันก็ข้างหน้าเมื่อกี้นี่แม่ต้นนั้นไหมที่แม่ทายหน่วยเดียว ต้นนึงมันอยู่ข้างหลัง
เหลียวบ่เห็นเนาะ อยู่นี่ก็เห็นหน่วยบักใหญ่อยู่
หัวหัวเนี่ย
พุ่นน่ะมันจะหน่วยใหญ่ แต่ต้นนี้มี ใหญ่บ่ใหญ่ กำกับบ่หุ่มโอ้ยหมดแดง
สิเป็นแง่ทางไหนก่อน
นี่ก็มีหมดแดงอยู่แต่ว่าบ่เห็นห้างมัน
มันใหญ่จากหมองที่เขาอยู่ที่แล้วหมองคนอยู่
บ้านตาเนี่ย
เอาไทยวิวต่างจังหวัดเนาะ
แต่ทาง
อ๋อต้องผมไทยเหรอนี่บ่ได้ไทยแม่
มาเที่ยวจังหวัดเงียบหน้าห้องไหนแม่
อยู่ไส
นี่แหละจังหวัดนี่แหละ
นี่บอก
จังหวัดร้องไห้
ประเทศไทยบ่มีกวางแล้วนี่มีกวาง กวางไทย เออประเทศไทย
ฮะ
วางจังได๋คืออยู่นำ
ชั่วโมงครึ่งแน่
เบิ่งแน่เนาะ เขาเลี้ยวกัน
นี่ยังเห็นเขียวเด้ ปลูกเขา
แต่เป็นคนอันนี้พอจริงๆก็จะมีความผิวนะคือ
อืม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 
แม่นี่มองขายปลา
อืม
เนี่ยบ้านน้ำชีเขาขายปลา
เนี่ย
ปลาข้าวปลาบึกปลา
โอ
ปลาข้าวปลาบึกปลาหยัง
้
ปลาตาแดงปลานี่ยังไง
ยางตลาด ยางตลาดคือในเมืองนั่นเหรอ สวัสดีพี่น้อง
ยายไทยแต่ลองข้าม
จังใดพี่น้อง มาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อจังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสะพานเทพสุดา จังหวัดกาฬสินธุ์เขื่อนลำปาวเด้อพี่น้อง
พูดแล้ว
พาไปดังจ้ะ
ฮะ
พาไปดังจ้ะ
โอ้พาไปชมเยี่ยมชมบรรยากาศนะครับ ชมเขื่อนแล้วก็สะพานข้ามเขื่อนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย คือสะพานเทพสุดา
ความยาวเท่าไหร่จ๊ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์ความยาว
จักกิโล
บ่มั่นใจ
เอา
ลืมศึกษาดิ
บ่แม่น Google เด้อเนี่ย คาดว่าทุกคนอาจสิมี Google เปิดเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
อยากรู้ก็เบิ่งเอาเด้อ
<laughs>
กิโลสาม
โอ้ที่หอดเขาเหรอตน
พิพิธภัณฑ์สิรินธรพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
เขาเขาเขา
นี่อุทยานโลกไดโนเสาร์นี่บนเขาเนี่ย โอ้กวาง
อืม
เนี่ย
แค่ความ
นี่นะแพร่หน่อยๆนี่นะ มันมีห้องน้ำไม่ได้น่ะเนาะ
อืม นี่
โอ้ อืม แต่ว่าเฮาแค่สามคนนี่
แม่นก็จะเอาเต็มที่หลายคนนะแค่นั้นน้อย
อืม
ผมเฮ็ดไปทัวร์เด้อ
โอ้เขาสิกะลีลงไปถ่ายรูปนั่นแหล้ว
เขาไม่ให้จอดรถบนสะพานทุกกรณี
อืม
ไม่รู้เรื่อง
โอ้มันอันตรายเนาะ อืม
ยังได้
อ้าว
บีบแตรใส่ติ
เบื่อว่ะพวกโกโลโกโสพวก
บรรยากาศยามเช้าของเขื่อนลำปาวพี่น้อง ตื่นแต่เช้าแต่แซวคนอื่นเขาบ่ทันตื่นอยู่ มาพักผ่อน โอ้ย โอ้ยอดผักกระเดาก็เลย เป็นตานาเอาไปจิ้มป่นจิ้มแจ่วบ่พี่น้อง รีสอร์ทน้อยๆน่าฮักกระทัดรัดเนาะจากรีสอร์ทก็กลายเป็นฟาร์ม ฟาร์มบ่นะ ฟาร์มงัวหรือฟาร์มควาย พี่น้องเอ๋ย ฝนตะเวนกำลังสิขึ้นกำลังสิฮ้อนล่ะพี่น้องยามมื้อเช้าโอ้บรรยากาศสวยงาม สวัสดีพี่น้องป้องไปมื้อนี้มาเที่ยวมาตั้งแต่เมื่อวานล่ะพี่น้องเอ้ยกะถ่ายวิวตอนเดินทางแน่ล่ะกะมาฮอดเขื่อนลำปาวเหนื่อยยามมื้อเช้าออกมาถ่ายคลิปบรรยากาศยามมื้อเช้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะรีสอร์ทหม้องที่พักอยู่ มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่น้อนี่น้อ <laughs> โอ้ วันที่ 20บ่ 21 มื้อนี้ 21 พี่น้อง 21 เมษายนนะคะ พี่น้องนี่เขื่อนลำปาวอันนี้จากอยู่ส่วนใดของเขื่อนลำปาวเนาะ จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้อง มาเที่ยวกับลูกชายนี่นะไปฮับอยู่บ้านค่ะพี่น้องค่ะ โอ้เที่ยวมาเลาะมาเรื่อยๆล่ะพี่น้องมาฮอดเมื่อวานยามมื้อแลงเนาะ มาฮอดร้อยเอ็ดก่อนแวะบ้านยายก่อนแล้วก็มาหาหม่องพักมาหารีสอร์ทพักเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อน บ่ไหวต้องหาห้องแอร์นอนพี่น้องเอ้ย เอาขันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิมีต่ออยู่สิไปเที่ยวต่อกะสิถ่ายต่ออยู่ดอกเนาะแต่ว่ามา สวัสดีพี่น้องเป็นทางการจักหน่อยก่อนเนาะกับบรรยากาศ น้ำมันต้องอยู่ใกล้น้ำพี่น้องค่ะอากาศร้อนๆเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ SL Lifestyle Denmark นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ